ไผขับรถย้อนสอนหวัดดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาเข้าป่าอีกแล้วเด้อจ้า กำลังไต่สะพานจะไต่สะพานไผขับรถย้อนสอนพี่
บ่แม่นย้อนแสงตะเวน
โอ้ยย้อนแสนตะเวนเหมือนว่าย้อนสอนตะเวนเหลี่ยมตาจังน้อยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันฝนตกได้ก็มันจะเหลี่ยมขึ้นนี่เนาะ ไปไปรุ่นน้ำกันจ้ะพี่น้องเฮ็ดเป็นน้ำแข็งบ่มือนี่เนาะป้าเลยจ้ะพี่น้อง
อืม
ข้ามทางจ้ะพี่น้อง ข้ามทางด่วนทางด่วน นี่ ปลาเห็ดเนาะปลาเห็ดปลาเห็ด เอากระตามาหน่วยเดียวโอ้ยพ่อใส่บ่ล่ะพี่กระตาหน่วยเดียวนึง สิบ่หล่นบ่ อุ้ยปลาคือเป็นตะเข่าแท้ โอ้ปลานี่หมานเด้อปลานี่หมานเด้อ เออตะเกานี่ป้านี่หาบออกคุณเด้อจ้า คุณน่ะเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดอัน เฮ็ดตายเบี้ยดอกจ้าพี่น้องว่ามันกินบ่ได้ดอกเฮ็ดอันนี้จ้า เฮ็ดตายเบื่อถ้าแม่นบ้านเฮาก็แม่นเอิ้นเฮ็ดน้ำหมากแล้วเนาะจ้า มามาเข้าป่าบรรยากาศน้ำกันจ้าพี่น้องโอ้ <laughs> เหยียบก้อนหินลอยแรกแหกหมานจ้าพี่น้องออกอยู่ข้างทางอย่างดี <laughs> นี่ลงหนทางมานี่ก็แม่นจ้า นี่หมานแล้วหมานแล้วมือนี่ นะพี่น้อง หนึ่งจุ่มหนึ่งจุ่ม เข้าไปป่าในหลายคนไปเก็บ ผู้ใดกับมุ่งนาไปป่าเดียวกันนี่ละอันอัน อันนี้คนบ่คนบ่คิดว่ามันสิมีหยังสินะ นั่น รถกระแล่นซุนซานซุนซานอยู่จ้า นี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง อีกหนึ่งจุ่ม คืออยู่คืออยู่ อุ้ยปานดอกไม้เลยวะพูดน่ะ สวยสวย อืมนี่อีกพี่น้องนี่อีก นี่อีกนี่อีก โอ้ยเก็บอันนี้ก่อนเลย จุ่มเป็นจุ่มเลยจ้า เป็นจุ่มเลยเก็บอยู่ข้างทางด่วนนะวันนี้ นี่ อากาศดีดีจ้ามือนี่ นะ มาหอดกับมาเจอรถจ้า เอาถังมาใส่พี่น้องว่าท่านได้เห็ดพ่อดอกอยู่เนี่ยจุ่มแรกแหกหมานจ้า จุ่มแรกแหกหมานเนาะ พี่น้องมึงจุ่มนี่พี่น้อง เบิ่งจ้าเบิ่ง จุ่มนี้จุ่มนี้นี่จ้า ดอกใหญ่ๆนะ ดอกน้อยก็มีเต็มไปเบิด พุ่นพี่น้องพุ่นเห็นบ่ ขาอากลากอยู่พุ่น ยายโสสิค่อยเก็บเอา นี่ สะอ่อนจ้ะ ขายาวๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันต้นอันนี้แม่พี่น้องต้นอันบลูเบอร์รี่นี่แหม่ มันมาเกิดอยู่ข้างต้นบลูเบอร์รี่แบบที่นี่มันก็เลยเก็บยากจ้ะ แต่มันขายยาวก็เอาเลยจ้ะดอกน้อยก็เลย เก็บไปขายก็เจ้ายังมักจ้ะพี่น้องดอกที่มันบ่เฒ่าบ่หยังเนาะ ซุ่มนี้ก็จงไว้ก่อนจ้ะ หลายหลายดอกน้อยพี่น้องเอ้ย ไม่เก็บบ่ทันกะ ปีหน้าเอาไว้ถ้าเป็นเสียจ้ะพี่น้อง จุ่มเดียวพี่น้องเอ้ยตรงเนี้ย ไปหมกใส่ไข่เนาะ เอาไปหมกใส่ไข่จ้ะ หมูยายโสนะหมูคนจีนนะพี่น้อง เขาเจ้าไปตากแห้งตากแห้งแล้วเขาเจ้าไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดซุปเฮ็ดหยังเขาเจ้านั่นแหละจ้ะ อาหารเขาเจ้านั่นแหละเนาะ นะมีแต่ดอกงามๆจ้ะ ยังบ่ทันได้เบิดได้จ้ะจุ่มนี่ยังบ่ทันได้หมด ที่เดียวที่เดียว ดอกบักใหญ่ ในป่า ใกล้ๆหนทางจ้ะมื้อนี้เก็บสำบายอยู่จ้ะ ฟ้าก็แจ้งแจ้งบัดนี้ฟ้าบ่มืดจ้ะ พี่น้อง เพิ่นเกิดปนหญ้าอยู่เนาะ พี่นะ พี่นะ เกิดปนหญ้าอยู่มีแต่แนวเดียวพี่น้องพี่พี่พี่อีก เก็บได้เบิดจ้ะ ยามมื้อเช้านี่เป็นน้ำแข็งพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่ดอกเพิ่นสิแข็งเราต้องมาเก็บตอนสวยๆจ้ะ มาเก็บตอนเช้าบ่ได้ดินี่อากาศมันนั่น อากาศติดลบจ้ะพี่น้อง ดอกงามงาม คันเราเก็บเป็นเป็นน้ำแข็งจังซี่ล่ะเพิ่นหักพี่น้องเอ้ยเพิ่นหัก พี่น้องจุ่มนี่ เบิ่งจุ่มนี่จ้ะ แม่นหมดเลยพุ่นน่ะ อันนี้ก็ดอกใหญ่เติบจ้ะ เก็บเอาดอกใหญ่ๆก่อน อืมพี่อีก ข้างทางนี่ พอเล่มได้ พอได้พอได้ เก็บเลยจ้ะ โอ้ยอันนี้มันผู้ใดมาเหยียบเนาะนี่แม่ เสียดายเด่นแม่ห้อยคนเหยียบด้วยนี่ เอาไว้จะเป็นเสียปีหน้า เก็บค้างนี่ก่อนจ้ะ ขายาวๆนี่ก็เอารถ ห้อยคนเหยียบหรือมันห้อยสัตว์ป่าพวกนี้พี่น้องไอ้ไม่เหยียบเนาะ เดินเดี่ยวจ้ะ เดินเดี่ยวเดินเดี่ยวเขานะ อืมสะอ่อนคักเด้อ นี่แหละ พี่น้องเอ้ยถ้าเกิดก็เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มกันยังสิละจ้ะ ป้องซ้ายหน้าซ้ายหลัง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้ออยู่ในป่าเห็ดเนาะ ไม่ได้ตั้งกล้องก็คือว่านั่นได้เก็บเห็ดไปเรื่อยๆจ้ะ พูนน่ะพี่น้องจุ่มเดียวไหมจ้า มีอีกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจุดใต้ต้นสนโอ้ขาขายาวๆโอ้ ดอกหักโอ้ยเสียดายเด้อันนั้นดอกหักซ้ำ ช่วงนี้มีเวลายายโสก็สิเก็บเห็ดรัวๆให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะเด้อ เก็บเห็ดรัวๆรัวๆก่อนนะจ๊ะมีเวลาเก็บก็เก็บซะก่อนจ้ะ มันไหล อีกข้างหลังพี่น้อง จุ่มเดียวเลยจุ่มเดียวเลย โอ้ย จ้ะ น้องเดี๋ยวยายโสสิตัดขาจ้ะพี่น้องเก็บของไว้บักงามเลยจ้ะพ่อเห็ดแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง พ่อเห็ดแซ่บดอกนึงเลยจ้ะ เอาไปแกงจ้ะดอกนี่ แซ่บแซ่บที่พี่น้องแกงนี่ สู้เสือกันไก่ตัดขาจ้ะมีดบ่ได้เอามานำเนาะ ทางไหนเนาะผู้หนึ่งเนาะบาทที่นี่ ป่านี่ก้อนหินหลายหลายพี่น้อง นั่นหนทางกับใกล้ๆนะพี่น้อง หนทางที่เขาเหลียวเห็นอยู่นั่นเนาะที่เขาเจ้าขับรถไปขับรถมาใกล้ๆทางจ้ะ แดดก็ดีคักจ้ะ พี่ดาว เอ้า ไปทางหน้าหรอบ่ <laughs> ผู้นึงนึกว่าอยู่ทางหลังมันไปทางหน้าหรอบ่ เป็นจังไหนหมานบ่ทางนั้น เออเอออยู่ใกล้ๆกันก็บ่เห็นกันเมื่อนี่แม่ก้อนหินหลายหลายมันบังแม่ หาเอาแนวใดหลายเทบ่ คืออ้อมหน้าอ้อมหลังปานว่าใกล้ตี <laughs>
ไปวนมา
วนหน้าวนหลังพอเลยจ้ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเอ๊ะมันเกิดอยู่น้ำหยาเนาะ เนี่ย เกิดปนหญ้าแม่พุ่นเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะ พี่จุ่มหนึ่งอ่ะพี่ พี่อาปืดหนึ่งน่ะ อุ้ยงามอยู่ตัวนี้ สวยอยู่สวยอยู่ลกเอาวะพี่ พี่แล้วว่าลกเอามันจังได้ขางามว่าซั่นลกคักๆโลดว่าซั่น คันเฮาตัดเอาไปพร้อมมันบ่ได้ขางามว่าซั่นเฮาลกแล้วเฮาจะค่อยมาตัดเอาจ้ะ อืม บ่ต้องมาเสียมันสิเบิดเด้อพี่น้องเกิดหลายคือเก่าจ้ะปีหน้า โอ้ย โอ้ยในปานใดก็มาหมุนหากินเนาะคนนี่ก็ได้เอา ใครบอกเกิดอยู่ในในจ้ะ เจ็บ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  มาพักผ่อนหย่อนใจในป่าพุ่นละ เขาเมี่ยงก็เสียเงินพี่น้อง ฐานัดหมู่เขาเมี่ยงมาสั่นกะอัน อีหยังล่ะ ไปกินเขาแล้วก็บัดนี้ไปเห็นเสียผ้าลดราคาได้บัดนี้โอ๊ตบ่ได้พี่น้องเอ้ย ซื้อ อืม คันเขาป้าบ่ได้เงินสันเดีย ได้ร้อยสองร้อยก็เอาเนาะ ร้อยหนึ่งก็เป็นเงินไทยก็สามร้อยบาทบ้านเฮาหุ่นเด้อสามร้อยสี่ร้อยบาทบ้านเฮาหุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บหาเก็บสิบตื้มกันไป นะ เก็บหน่อยไปหาลายเพิ่นว่า อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เนี่ย จุ่มนี่ก็ได้อยู่ตัวนี่ โอ้ยจะมันมาเกิดอยู่ในได้ปะทีนี้โอ้ยจังไดสิเอาได้ปะทีนี้เอาพี่น้องว่า เอามาจับกล้องไว้ให้ยายโซในจ้อยยายโซสิเอ่อยายโซสิเก็บบาทนี่ โอ้ยบ่มีผู้จับกล้องไว้ให้บาททีนี้ นี่ เก็บอยู่ผู้เดียวนะพี่น้องเอาพี่น้องเป็นหมู่เป็นพวกได้จ้ะเด้อ นี่ เล็บไปได้เบิดแล้วจ้ะจะแบบนี้ก็ได้เนาะ เนี่ย เด้อ นี่ มองดอกน้อยมองดอกใหญ่ตื้มกันไปพี่น้องเอ้ย เก็บเอาเสียดายจ้ะ โอ้ย พุ่นน่ะอยู่ในในพุ่นน่ะ ค่อยเก็บไป เนี่ยได้แล้วกำหนึ่ง แล้วว่าเห็ดคือจังบ่เห็นพะนะว่าหั่น คือตาดีแท้ อยู่ทางนี้ก็หลายอยู่พี่ ทางนี้ก็หลายดีนี่น้ำนองเก็บอยู่นี่ บ่เห็นหมดสุดอกแล้ว เห็ดหลายกระดอกกระเดียเนาะใช่ไหม เก็บอยู่เดินเดียว นะ นี่พี่น้องเกิดเป็นจุ่มดีดีจ้ะ คุณ เห็ดกำลังดอกงามดอกตุ่มนะเห็ดป่านี่บ่เฒ่าเนาะพี่เนาะ เห็ดป่านี่ดอกงามเนาะพี่เนาะ เอาไปกินคือสิแซ่บวะ เห็ดกำลังงาม อย่าฝ่าวลงเด้อหิมะเอ้ย เก็บเห็ดไปขายเบิดเบิดป่าก่อน ยังค่อยลง บอกหิมะว่าท่านได้ลง เอาห้อยคนมาตัดก่อนอยู่เด้อล่ะพี่ห้อยคนมาตัดก่อนอยู่นี่ ห้อยคนมาตัดหรือว่าห้อยห้อยห้อยสัตว์กินวันนี้แม่ฮะ ห้อยมาตัดแตะโดนแล้วละ ส่วนนี้คือแม่นสิแม่นเกิดขึ้นมาไหม บอกฝนตีว่าจะเฝ้าตกลงว่าซั่นบอกหิมะนั่นล่ะ ฝนตกก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าคันหิมะลงนี่เห็ดนี่ดับแนวหมด น้อง อีกหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเนาะพุ่นอายุเอาไหมพุ่นก็แม่นจ้ะ เอาไหมก็แม่น พอจุ่มนี่โอ้ยดอกคืองามแต่นี่แม่ สวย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 นี่ งามงามไหม เก็บเอาเก็บเอาลกเอาลกเอาลกเอาแล้วก็จังค่อยตัดขาจ้ะ แน่แดดออกแล้ว แดดส่องแล้วบัดนี้เดี๋ยวพอเห็นดอกเห็ดได้บัดนี้ อากาศก็เที่ยวครึ้มเที่ยวแดดอยู่ เสียงลมเด้พี่น้องดังตึมตึมตึมนะ ลมแห้งแห้งกะจังว่า โอ้ยดอกนี่แหม เออ เห็ดพิการ เถาว่ามันผู้มาเก็บบ่รวดเว้ย ลมแรงลมแรง ส่วนนี้หน่อยบ่เอาพี่คันมันเกิดอยู่เดินใดน่ะย่างอ้อมรถพี่ มันสิวนสิเบียนอยู่ทางหลังนั่นล่ะ คันมันได้เกิดเราสิเกิดอ้อมอยู่นั่นล่ะ พี่น้อง คันได้เกิดเราเกิดวนเกิดเวียนยังมาเอาเห็ดดอกเอ็นเห็ดป่านี่ดอกดำดอกดำดำงามงาม ขาใหญ่ๆซะละเอาฝนตกตีบาทที่เนี่ย โอ้ยย่อยปอกแปกปอกแปก อย่าฝ่าวตก ออกจากป่าก่อนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฝนก็ตกลิ้นพี่น้อง เสียงรถวุ่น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 อยู่พุ่นนะ พี่เราก็นั่งเก็บอยู่นั่นจ้ะ เก็บใกล้ๆกัน ยายโสสิออกหนทางก่อนจ้ะพี่น้องคลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่ เบิ่งแต่ต้นจนจบเด้อจ้ะขอบคุณผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่าเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every